มันวันนี้แมนยูเจอกับเอเวอร์ตันนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ เราต้องไปฟังการวิเคราะห์จากโค้ชเตี้ยนะครับว่าแมนยูหรือเอเวอร์ตันวันนี้ใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นหมู
โอเคนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยประเด็น preview นะครับ preview เกมพรีเมียร์ลีกนะครับของระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ครับ
เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนของทีมท็อฟฟี่เอเวอร์ตัน
ครับ
โอเคนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์ที่สำคัญที่สุด เพราะว่าแมนยูต้องชนะเพื่อขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว
อืม ครับ
เพราะว่าตอนนี้นะครับแมนยูแข่งมากกว่าแมนซิตี้หนึ่งนัด
ครับ
แต่แต้มเท่ากัน
ครับ
คือตอนนี้แมนยูต้องชนะเพื่อไปกดดันแมนซิตี้
ครับ
ครับผม แล้วก็ตอนนี้ฟอร์มของแมนยูฟอร์มแมตช์ที่แล้วคือชนะเซาแธมป์ตันเก้าประตูต่อศูนย์
ครับ
แล้วก็เอเวอร์ตันก็ชนะลีดยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเราผมก็จะมาเช็คฟอร์มอันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับ
ครับ
แมนยูชนะเซาแธมป์ตันเก้าประตูต่อศูนย์เสมออาร์เซนอลในเกมอ่าเยือนพรีเมียร์ลีก
ครับ
ศูนย์ศูนย์แล้วก็แพ้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ชนะลิเวอร์พูลในเกมเหย้า เอฟ เอ ครับแล้วก็ชนะฟูแล่มในเกมเยือนพรีเมียร์ลีก
อืม
แล้วเรามาเช็คฟอร์มของทีมเอเวอร์ตันนะครับชนะลีดสองประตูต่อหนึ่งเสมอเลสเตอร์ในบ้านตัวเองแล้วโทษทีนะครับแพ้นิวคาสเซิลในบ้านตัวเองศูนย์ประตูต่อสองเสมอเลสเตอร์ในบ้านตัวเองหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ในการเยือนในการเยือน เอฟ เอ ครับนะครับแล้วก็ชนะวูฟแฮมตันในเกมเยือน
อือฮึ
ตอนนี้คือเอเวอร์ตันกับแมนยูตัวนี้ครับถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่
อืม
เนื่องจากแมนยูตัวนี้ครับมีสามประสานอย่างเช่นเอดิสันคาวานี่มาคัสแรชฟอร์ดแล้วก็แองโทนีมาร์เซียลที่ฟอร์มกำลังร้อนแรง
ครับ
แล้วก็เอเวอร์ตันตัวนี้ครับก็มีพวกอ่านักเตะถือว่าที่สำคัญที่สุดก็คือฮาเมสโรดริเกสแล้วก็โดมินิกคาลเบิร์ตเลวิน
ครับ
ตัวนี้ถือว่าเป็น key man ที่สำคัญที่สุดเพราะว่าจากที่ผมดูนะครับแมนยูเป็นไฟบังคับต้องชนะเอเวอร์ตันเท่านั้นเพื่อจะขึ้นไปจ่าฝูงชั่วคราวในค่ำคืนนี้
ครับ ครับ
แล้วก็เอเวอร์ตันก็อาจจะต้องทำอันดับตารางเพื่อไปเล่นในฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าเหมือนกัน
ครับ น่าจะไม่ออกมีใครอ่อนกว่าใคร
แต่ ใช่ครับแล้วก็สถิติคู่นี้เขาบอกไว้ว่าการทำทีมของคาร์โล อันเชลติส่วนใหญ่ไม่สามารถชนะโอเล่กุนนาร์โซชาได้
ครับ
น่าจะเป็นสถิติที่บ่งบอก
ครับ
แต่แมนยูเป็นทีมที่เล่นในบ้านไม่ค่อยดี
ครับ
แต่มาที่แล้วก็โชว์ศักยภาพเห็นว่าชนะเซาแธมป์ตันเก้าประตูต่อศูนย์
ครับ
แต่เซาแธมป์ตันโดนไล่ออกอยู่สองคน
ครับ
แต่มานี้เราก็ต้องมาดูกันว่าใครจะเป็นยังไงอะไรบ้าง
ครับ
ครับผมจากการมาวิเคราะห์คือตัวเนี้ยถามว่านักเตะแต่ละคนของแมนยูกับเอเวอร์ตันอ่ะไม่มีตัวเจ็บ
อืม ครับ
ไม่มีตัวเจ็บกลับมาเลยเออไม่มีตัวเจ็บสักสักตัวสักตัวครับ
สักตัวเลยคือมีตัวเต็มทั้งคู่ที่สองทีมฟูล
ใช่ครับแล้วก็จะเจอกันตัวเนี้ยคือ full team ทั้งคู่
ครับ
ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์แห่งเมืองแมนเชสเตอร์กับเมือง
ครับ
ลิเวอร์พูลเหมือนกันเพราะว่าเอเวอร์ตันอยู่กับเมืองลิเวอร์พูล
ครับ
คือเราถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เหมือนกันนะครับ อ่าผมว่านะครับในเกมเนี่ยมันน่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกและสูสีทีเดียว
ครับ
ผมจะลองมา
วิเคราะห์กันดูเนาะ
วิเคราะห์ line up สิบเอ็ดตัวผู้เล่นนะครับของแมนยูได้เป็นผู้รักษาประตูคือ
อืม
ดาวิดเดเคอาร์นะครับแบ็คขวาอารอนวานบิสกาแบ็คซ้ายเป็นลูกชอเซนเตอร์คู่น่าจะเป็นแม็กโทมิเนกับ
ครับ
แฮร์รี่แม็กไวนะครับ
ครับ
คู่กลางน่าจะเป็นแฟตเฟสกับแม็กโทมิเน
ครับ
แล้วก็จะสามประสานก็คือ น่าจะเป็นบูโน่ป็อกบาแล้วก็อ่าคนนี้ครับ
ครับ
อ่ามาคัสรัชฟอร์ด
ครับ
กองหน้าน่าจะเป็นเอดิสันคาวานี่
ครับ
ที่สามารถทำผลงานได้ยอดเยี่ยม
ครับ
ครับผม แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับตอนนี้คือได้ผู้รักษาประตูมือหนึ่งมาแล้วอ่าจอร์แดนพิกฟอร์ด
อืม
นะครับเมสันโฮเกอร์ แล้วก็ มีน่านะครับแล้วก็ไมเคิลคีนนะครับแล้วก็ลูก้าดีนอันนี้คือสี่เซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็กองกลางคือ อับดุลไลดูกูเล่นะครับ ชิกุซันนะครับอันนี้คือเป็นมิดฟิลด์ที่สำคัญที่สุดของนักเตะคนนี้แล้วก็อเล็กบอยบี้ถือว่าเป็นตัว
ครับ
เป็นตัวแสบเหมือนกันนะครับแล้วก็เพลย์เมเกอร์ฮาเมสโรลิเกสแล้วก็ริชาร์ดแล้วก็อ่า
อืม
โดมินิกลาเบิร์ตเควินนี่คือศูนย์หน้าตัวความหวังของเอเวอร์ตัน
ครับ
แต่แมตช์นี้ เรามาดูว่าความกรอบหรือว่าความอ่านักเตะหลายๆคนเนี่ยเราต้องมาดูว่าทั้งสองทีมจะส่งผลหรือไม่
อืม อืม
เพราะว่า ตอนนี้โปรแกรมพรีเมียร์ลีกค่อนข้างหนักพอสมควร
หนักเนาะ
แต่ โปรแกรมพรีเมียร์ลีกผมมาวิเคราะห์แล้วครับว่าวันนี้ผมให้แมนยูไม่แพ้เอเวอร์ตัน
ครับ
และจะชนะเอเวอร์ตัน หนึ่งประตูต่อศูนย์หรือสองประตูต่อศูนย์
อืม
ครับผม
อือฮึ
ครับผมแต่ว่าแต่ก็ต้องมองดูว่าเกมนี้คือน่าเตะตอน เกม
ตีสาม
ตีตีสามนะครับของค่ำคืนนี้
ครับ
อ่า
ดูในช่อง ทรู ไอ ดี
ครับช่อง ทู ไอ ดี หรือว่า อ่าหลายๆหลายๆอย่างนะครับมาเอามาเอามาวิเคราะห์กันแต่ผมฟันธงว่าแมนยูชนะเอเวอร์ตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับ ครับ ครับ
หรือสองประตูต่อศูนย์
ครับ
ครับผม
คิดว่า ทรู ไอ ดี คงไม่แลกเนาะ
น่าจะน่าจะไม่แล้วครับคือไม่เหมือนกับคู่
แมนยู ลิเวอร์พูล
ใช่ครับแล้วก็อาจจะเพราะว่าคู่ใหญ่จะไม่ค่อยแลกเท่าไหร่
ครับ
ครับผมครับ
คู่รองไม่ค่อยแลกเท่าไหร่ แต่คู่บิ๊กแมตช์แลก
แน่นอนแน่นอนครับขนาดอ่าแมตช์ที่แมนยูกับลิเวอร์พูลเตะ
อืม
เอฟ เอ ครับ ขนาดช่องฟรีทีวีถ่ายทอดยังมีการแลกเลยนะครับ
ครับ
ครับผมเพราะว่าคนดูมันเยอะ
ครับ
ครับผมแต่วันนี้ผมฟันธงว่ายังไงวันนี้สนุกแน่คู่นี้เป็นคู่ห้าดาวพอสมควรครับ
ครับ ครับ สรุปคือ หนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับผม
แมนยูเป็นฝ่ายชนะหรือ
ครับผม
สองประตูต่อศูนย์ อย่างแน่นอน
ใช่ใช่ครับ
ครับ ก็ ใครลงไว้ก็ตามนั้นครับ
ครับผม
<laughs> รวยก็ ก็ ไม่เป็นไรฮะ เนาะ
ได้ครับ
มีคำถามสุดท้ายไหมครับ
มีคำถามสุดท้ายผมอยากให้ทุกท่านบอกว่า คุณคิดว่าผลสกอร์คู่นี้ เท่าไหร่
ครับ
เอาง่ายคือคุณจะทายว่าเอเวอร์ตันชนะก็ได้เอเวอร์ตันเสมอก็ได้หรือแมนยูจะชนะก็ได้คือไม่ต้องบอกสกอร์ให้ทายผลแพ้ชนะเท่านั้น
ครับ
ผลแพ้ชนะเสมอได้หมด
ครับ
คุณจะว่าเอเวอร์ตันเสมอแมนยูเสมอ หรือว่าแมนยูชนะเอเวอร์ตันชนะก็ได้ครับ
ครับ
ผมจะ
เรามีเสื้อช่องให้
ใช่ครับผม
ครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เราจะอัพคลิปทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์ แต่วันนี้มีน่าจะมีวันอาทิตย์เข้ามาเสริมด้วยนะครับ เรากำลังเสริมทัพคลิป กันชุดใหญ่เลย เรียกว่าแทบจะจัด ทับกันเลยนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ